สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีพิจิกหรือว่าชาวลัคนาราศีพิจิกที่น่ารักทุกคนนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดทราบลัคนาเกิดดูลัคนาเป็นหลักในการดูดวงจะมีความแม่นยำมากกว่า แต่ท่านใดไม่ทราบลัคนาก็ยึดเป็นราศีแทนได้นะคะเพื่อนๆสำหรับชาวราศีพิจิกเกิดนับแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ เกิดตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ 15 ธันวาคมค่ะ วันนี้มาดูดวงกัน วันนี้พบกับทิพย์ในช่องนางฟ้าทิพย์พยากรณ์ Angel Thip Tarot กันนะคะเพื่อนๆมาดูดวงดาวพระอาทิตย์เคลื่อนย้ายในรอบนี้ตั้งแต่วันที่ 17 กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 17 สิงหาคม 2568 มาดูเรื่องราวดีๆที่คุณจะได้รับของขวัญเซอร์ไพรส์เรื่องราวที่จะพิเศษพิเศษที่คุณจะได้รับเลยในช่วงเวลานี้ในเมื่อดาวพระอาทิตย์เขายกเข้าสู่ในเรือนสุภะนะคะเพื่อนๆโอ้นะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าพลังงานของไพ่เขาจะบอกอย่างไรกับเรื่องราวดีๆที่คุณจะได้รับนะคะ ดูด้วยไพ่กินนารีกินลาทาโร่นะคะเพื่อนๆสวยงามนะคะ และไพ่มูเดี๋ยวเราจะไปมูกันด้วยนะคะ คือดีอยู่แล้ว แล้วจะไปมูแล้วจะยิ่งดีขึ้นไปอีกนะคะ ยิ่งขึ้นไปอีก หรือว่าถ้ามันมีปัญหาอุปสรรคอะไร ไปมูแล้วจะหายในเรื่องที่ไม่ดีนั่นแหละนะ <laughs> เพื่อนๆอะไรที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้น้อมรับเอาแต่พลังงานดีๆ รับเอาแต่พลังงานบวกๆไป แล้วใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ วัตถุประสงค์ของแม่หมอในช่องนี้ก็คือ อยากเห็นทุกคนมีดวงชะตาที่ดี มีสุขภาพที่แข็งแรง มีความรักที่ดีร่ำรวยมั่งคั่ง ก็คือมีความสุขกายสบายใจนั่นแหละนะคะ แล้วก็รีแลกซ์และผ่อนคลายกับการดูคลิปนี้นะคะเพื่อน <laughs> แม่หมอก็จะติ้งต้องสักหน่อยต้องกราบขออภัยถ้าเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังใหม่นะคะ มาเริ่มกันเลย อุ๊ย อุ๊ย <laughs> จะเปลี่ยนเปลือกไม่ทัน <laughs> 9 เหรียญ มาก่อนใครเขาเลย เอ๊ะจำได้แม่หมอจำได้นะว่าดาวพระอาทิตย์เขาทับภพเรือนสุภะ <laughs> แต่การเงินมาแบบเด่นมากนะคะ ความร่ำรวยเหลือกินเหลือใช้ แม้ว่าคุณเป็นคนโสดตัวคนเดียวอยู่ลำพังคุณก็หาเงินได้ เป็นคนที่เก่งฉลาดมีความสามารถ เนี่ยช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงห่วงแห่งเวลาในการ ผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับมั่นคงนะคะ มีเงินเก็บมากมายสุขกายสบายใจ อยากกินได้กิน อยากเที่ยวได้เที่ยวอะไรแบบนั้นน่ะนะคะ อุ๊ย เอาให้ทันนะเพื่อนๆ แม่หมอขอ2เหรียญนี้ซะมันตก <laughs> นิดนึงก็จะเอา <laughs> นิดนึงก็ขอเล่นซะหน่อยนะคะ คนอื่นไม่รู้จะขำไหมแม่หมอขำเองก็ได้นะ <laughs> แต่แน่นอนว่าแม่หมออีป๊อก2เหรียญนี้ก่อนแล้วนะ เอาให้เพื่อนๆไป6เหรียญก็พอ7เหรียญก็พอนะคะ <laughs> แม่หมอชักจะนิสัยไม่ดี <laughs> ตั้งแต่เริ่มแรกแล้วทีเดียว <laughs> โอ้ยก็แบ่งแม่หมอแน่นะ <laughs> แม่หมอคนเปิดไพ่แม่หมอก็สาธุเอาก่อนแล้วเด้อนี่เด้อนะคะแม่หมอรู้แล้วแม่หมอก็จะขโมยดวงก่อนเอาแล้วนี่นะคะ แม่หมอพูดเล่นนะคะทุกคนก็เห็นไพ่พลังงานดีๆออกมาแม่หมอก็ดีใจนะคะไม่อยากเห็นแบบดวงชะตาของเพื่อนๆคืออยากให้ทุกคนมีดวงชะตาที่ดีแล้วก็เป็นพลังงานได้รับแต่พลังงานดีๆกันนะคะแล้วก็อยากให้ชีวิตจริงๆเป็นแบบนั้นซะด้วยแหละนะคะ จะดีใจเป็นอย่างมากโอ้นะคะเดี๋ยวเดวิลคุณจะลุ่มหลงกับการหาเงินมากเลยนะที่ <laughs> โอ้โหผูกมัดกับการบางทีอาจจะเป็นภาวะเดี๋ยวมาดูกันต่อแต่แน่นอนว่าเรื่องราวดีๆนะมัน คุณต้องอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะต้องกินด้วยนะคะไม่บางคนแบบทำงานไม่สนใจเรื่องกินไม่สนใจ อะไรใครยังไงมุ่งหน้าก้มหน้าก้มตาทำ ลุ่มหลงนะคำว่าลุ่มหลงในที่เนี้ยคือเป็นภาวะออกจากสิ่งที่คุณกำลังยึดอยู่มันออกโดยที่คุณไม่รู้ตัวด้วยซ้ำบางทีนะ ทำงานเพลินลืมเลยเอาจากเช้ามาจนบ่ายบ่ายกว่าๆเกือบจะเย็นแล้วยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงอะไรแบบเนี้ยข้าวเช้าข้าวเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยแบบนึกอีกทีเอ้าอะไรอย่างงี้นะคะเนี่ยคือภาวะของความลุ่มหลงความเพลิดเพลิน หรือยากที่จะบางคนก็รู้แหละไม่ใช่ไม่รู้แต่บางทีอาจเป็นสภาวะของการถอนตัวออกจากสภาวะนั้นค่อนข้างยากอะนะคะ โอ้ยนะคะ <laughs> ราชาโชคก็มาอีก <laughs> เหลือใจก่อนนะคะทุกคนพลังงานของความร่ำรวยและมั่งคั่งเป็นผู้ที่ประเสริฐแท้ ด้วยคือคุณมีอำนาจในการ ดึงดูดทรัพยากรรอบด้านรอบทิศทางรอบตัวของคุณเนี่ยการเติบโต ราชาโชคนะคะ King of Pentacles พลังงานของราชาเหรียญเนี่ยค่ะเพื่อนๆคุณจะประสบความสำเร็จความร่ำรวยบางคนอาจจะรวยเดิมบางคนอาจจะเป็นคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของแต่ละคนที่ถึงแม้ว่าบอกว่าโอ้พลังงานดีคุณจะร่ำรวยแต่การรวยของแต่ละคนก็ขึ้นอยู่กับบารมีของเพื่อนๆแต่ละคนที่สะสมมาแต่คุณจะเห็นการเงินขยับอย่างแน่นอนนะคะก็ขึ้นอยู่กับบารมีของแต่ละคนนะแต่แน่นอนว่าดีนะคะเรื่องของการเงินมาเลยเรื่องของความร่ำรวยและมั่นคงในฐานะทางผลประโยชน์ที่คุณจะรับการเงินนะคะเพื่อนๆบางคนก็อาจจะมีเกณฑ์การมีโชคลาภลอยลงด้วยก็ได้นะคะ <coughs> แต่อย่าหลงเล่นอะไรแบบซื้อลอตเตอรี่จนหมดเนื้อหมดตัว <laughs> แม่หมอพูดอย่างนี้เดี๋ยวมาโทษแม่หมอไม่ได้นะคะ <coughs> Nine of Swords นะคะอยากได้อะไรคุณต้องออกไปฟันฝ่าออกไปเผชิญโชคเผชิญ กับโชคชะตาวาสนาของคุณนี่แหละนะคะเรียกได้ว่าอาจจะเหนื่อยสักหน่อยก็เหนื่อยเนอะนะนั่นแหละไม่ได้เหนื่อยสักหน่อยหรอก <laughs> ธรรมดานะคนจะรวยสักแค่ไหนคนจะจนสักแค่ไหนเราก็ต้องสู้ทุกอย่างก็ต้องฟันฝ่าก็เหนื่อยกันเป็นเรื่องธรรมดานั่นแหละแต่ว่าคุณจะคุ้มค่าแก่การที่คุณคือเห็นเหงื่อปุ๊บแล้วคุณหายเหนื่อยเลยคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการในการที่คุณออกไปขับเคลื่อนออกไปบางทีบางคนอาจจะไปหางานทำได้งานทำหรือบางคนอาจจะเดินทางไปเจรจาเรื่องของการค้าการขายก็จะปิดเรื่องของการค้าการขายนะเหนื่อยหน่อยแต่ว่าออกแรงสักหน่อยก็จะคุ้มค่านะคะจะชื่นใจอย่างแน่นอนนะคะ เวลาคุณเห็นผลประโยชน์แล้วคุณจะหายเหนื่อยนะคะ ไพ่ใบนี้คือการเดินทาง การออกไปฟันฝ่าออกไปสู้นะคะ อยู่กับที่นิ่งๆอยู่กับที่ไม่ได้ เนี่ยบางทีนะยังหมายถึงว่าคุณเองอาจจะถูก พ่อก็ได้นะคะสำหรับ King of Pentacles อาจจะหมายถึงว่าผลประโยชน์ของคุณที่คุณจะได้รับจากผู้ที่เป็นพ่อหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ หัวหน้างานที่ เป็นผู้ชายนะคะที่มียศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งมาจากผู้ชาย แต่ว่าคุณอาจจะรู้สึกอึดอัดกับสภาวะที่เขากดดัน หรือว่ามีบางเรื่องที่ กำชับคุณน่ะนะคะแต่เขาทำเพื่อคุณนะมันพลังงานเนี่ยนะคะ ดีอยู่นะคะ ไม่ได้ว่าร้ายแต่คุณเองบางทีคุณอาจจะแบบเอ้าอยากเป็นอิสระนะอะไรแบบเนี้ยนะคะ อาจจะรู้สึกแบบ ผูกมัดรู้สึกแบบถูกติดตามถูกจ้องมองอะไรแบบเนี้ยถูกแบบ ขาดทำให้คุณไร้อิสระนะไม่รู้จะบอกยังไงดี แต่ว่าเขาก็ทำเพื่อคุณนั่นแหละนะคะ โอ้ยพลังงานแห่งความรักนะคะ ถึงเวลาแล้วพลังงานของมหาเสน่ห์ของคุณจะดึงดูดโชคลาภที่จะหลั่งไหลเข้ามาดังสายน้ำพลังงานของ บางทีอาจจะเป็นคุณเองที่ไปมอบความรัก หรือว่าอาจจะหมายถึงบุคคลรอบข้างทุกๆคน หรืออาจจะเป็นบุคคลอันเป็นที่รักเลยก็ได้ คนรักเลยก็ได้นะคะ ที่จะมามอบความรัก เรียกได้ว่าพลังงานมหาเสน่ห์ช่วงเวลานี้ทำงานค่อนข้างที่จะรุนแรงหน่อยนะคะ Page of Swords นะคะ เชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตนเถอะนะคะ คุณจะฟันฝ่ากับทุกอย่างไปด้วยความอดทนนั่นแหละนะคะ ยิ่งคุณเพียรอดทน ยิ่งคุณเพียรมั่นอกมั่นใจว่าสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ดีแล้วนั่นแหละมันสิ่งที่สำคัญ และคุณก็ฟันฝ่าอดทนผ่านมันทุกอย่างไปได้ดี ผ่านกับทุกๆอุปสรรคไปได้ด้วยดี แม้ว่าคุณจะเป็นเด็กแต่คุณเก่งและฉลาดมีความสามารถเหนือกว่าผู้ที่อายุเท่าเทียมกันนะคะ เพื่อนๆ คือโตกว่าวัยอะไรแบบนี้รู้จักรับผิดชอบหรือว่าอดทนและฟันฝ่ากับทุกอย่างได้เป็นอย่างดี ถ้าเปรียบกับคนที่วัยเท่ากันกับคุณน่ะบางคนอาจจะแบบโอ้ยยังไม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่คุณเรียนรู้จากการรับผิดชอบเรียนรู้จากการ ทำมาหากินน่ะสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะนะคะ และแถมจะลุ่มหลงกับการเนี่ยด้วยเนี่ยนะแต่ว่าพลังงานมหาเสน่ห์นะอาจจะเป็น มีเกณฑ์การได้เรื่องราวดีๆในเรื่องของความรักแล้วก็การเงินเข้ามาด้วยนะคะ โอ้ยโอ้ย <laughs> เงินมาอีกแล้วนะ <laughs> 2 เหรียญนะคะ แต่คุณจะลงทุนทุกอย่างด้วยความระมัดระวัง ใครที่รอเงินมาหมุน ใครที่ไปกู้แบงก์หรือว่าเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่อะไรแบบนี้นะคะ มีเกณฑ์การได้เงินกู้มาด้วยนะคะ หรือบางคนอาจจะทำธุรกิจแล้ว การค้าการขายมันจะหมุนวนไปได้ มันจะผ่านวิกฤตที่คุณเจอปัญหาก่อนหน้านี้มานะคะ มันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ไม่ต้องวิตกกังวลนะคะ แบ่งแม่หมอด้วยนะ <laughs> ร้านแม่หมอกำลังเกิดวิกฤตขั้นแรง <laughs> ก็ว่ากันไปนะแม่หมอก็หยอกเล่นนะคะเพื่อนๆ แม่หมอก็ชอบแกล้งเพื่อนๆ แกล้งแล้วมีความสุขนะ โอ้ยพลังงานของการนิ่งนะคะอยากหยุดพัก บางคนอาจไม่อยากลงทุนอะไรในช่วงเวลานี้ดูไปก่อน บางคนก็อาจจะทำงานหลายด้าน หรือบางคนอาจจะอยากพักผ่อนเลยก็ได้นะคะ ไม่อยากลงทุนไม่อยากทำอะไรเพิ่มเติมหรอก ขอพักผ่อนก่อนช่วงเวลานี้นะคะ ประมาณนั้นก็ได้นะคะ อุ้ยกระโดดแรง <laughs> Knight of Cups เนี่ยค่ะ อัศวินถ้วยค่ะเพื่อนๆ อัศวินถ้วยคือนักสู้ นักสู้ออกไปร้องขอ คือภาวะของการที่คุณอยากได้อะไรล่ะ คุณก็ต้องออกไปร้องขอ คือการเดินทางออกมาทั้งสองใบเนี่ยนะคะ การออกไปนี่นะคะ การเดินทางเกี่ยวกับยืนยันภานะก็ได้ เกี่ยวกับ การ ออกเดินทางไปสื่อสารไปเจรจาอะไรแบบนี้ก็ได้ แต่ที่นี่คือการร้องขอไพ่ใบนี้แล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณร้องขอ แต่คุณต้องออกไปจัดการในภาวะในสิ่งที่คุณอยากจะได้เนี่ย อยากได้การงานก็ออกไปหางานทำ อยากได้การเงินก็ต้องทำงานแล้วหาเงิน <laughs> จะได้เงินไปขอยืมเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าเรื่องของความรักก็ต้องออกไปร้องขอความรักแล้วคุณจะได้นั่นเอง บางคนอาจจะเป็นภาวะของการเดินทางออกไปขอความรักและขอแต่งงานก็ได้นะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้เกี่ยวเนื่องกับการขอแต่งงานขอความรักอะไรแบบนั้นก็ได้นะคะ การร้องขอนะคะ เพราะมันมีการประมอบความรักให้แก่กันและกัน มีปัญหาหรืออุปสรรคบ้างเป็นเรื่องธรรมดาอาจจะมีคู่แข่งเรื่องของการงานบ้างนะคะ ใครจะไม่มีเนาะเกิดมาบนโลกมนุษย์ใบนี้นะคะเพื่อนๆไม่มีก็ไม่ใช่แล้วขนาดพระพุทธองค์ก็ยังมีพญามารขวางซะไม่รู้จะเท่าไหร่นะคะ กว่าจะบรรลุเป็นพระพุทธองค์นะ ความเด็ดขาด ความเด็ดเดี่ยว การคิดวิเคราะห์ ความฉลาดเนี่ยนะคะเพื่อนๆ ราชาดาบ มีปัญหาอุปสรรคคุณก็ผ่านทุกอย่างไปด้วยความเติบโตของคุณนี่แหละนะคะ แม้ว่าคุณจะอายุน้อยสักแค่ไหนบอกแล้วว่าคุณเติบโตและเติบใหญ่ แล้วเรียนรู้จากการที่จะทำมาหากิน รู้จักที่จะขยันและอดทนและฟันฝ่ากับทุกอย่างเนี่ยผ่านพ้นกับทุกเรื่อง เด่นๆเรื่องของงานแม้ว่ามีปัญหาอุปสรรคคุณก็ผ่านทุกอย่างได้เป็นอย่างดี ด้วยการคิดวิเคราะห์ ด้วยการเติบโตเนี่ยนะคะ เป็นผู้ที่เติบโต ด้านสภาวะความคิดหรือว่าด้านทางอารมณ์คือไม่ใช้อารมณ์ อยู่เหนือเหตุผลหรอกนะคะ ประมาณนั้น <coughs> The Star นะคะ ช่วงเวลานี้คุณอาจจะโดดเด่นหน่อยนะ อาจจะเป็นแบบดวงดาวให้กับคนอื่นแบบบางคนอาจจะมองเห็นคุณและมองคุณว่าเป็นแรงบันดาลใจของเขาในการขับเคลื่อนให้กับเขาเลยก็ได้ มองดูว่าเออคุณเป็นบุคคลที่แบบ เป็นไอดอลของเขาไหมเป็นดาวเด่นให้กับเขาในการเดินทางการดำรงชีวิตหรือการทำงานหรือว่าการใช้ชีวิตของคุณเนี่ยอาจจะทำเป็นจุดประกายความฝันให้กับใครหรืออะไรแบบนั้นก็ได้หรือบางทีช่วงเวลานี้คุณเองอาจจะมีชื่อเสียงนะคะมีชื่อเสียงโด่งดังเข้าทำงานเกี่ยวกับโลกออนไลน์อะไรแบบนี้นะคะหรือจะมีคนรักคนเมตตาคนมามอบความรักนะพลังงานมหาเสน่ห์ก็ค่อนข้าง ที่จะมีนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันต่อด้วยไพ่มูการนะคะไปมูกัน ปัญหาและมีอุปสรรคปัญหาและอุปสรรคเขามีไว้ให้พุ่งชนนะคะแต่บางสิ่งบางอย่างคุณก็เรียนรู้และการเติบโตในสิ่งที่ว่าอะไรที่มันทำให้คุณรู้สึกอึดอัดและหงุดหงิดหรือว่าลงทุนไป แล้วมันไม่ได้คุณก็ไม่อยากลงทุนคุณก็คิดวิเคราะห์ไตร่ตรองกับทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอย่างดีเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่าง คุณฉลาดพอที่เรียนรู้กับการที่จะลงทุนด้วยความระมัดระวังในช่วงระยะเวลานี้นะคะ แล้วก็การเงินนี่นะคะเงินเดิมมีอยู่แล้วก็รวยไปอีกบางคนก็อาจจะแบบได้ก้อนช่วงเวลานี้แหละได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาเลยนะคะพร้อมออกไปสู้ไหมเนี่ยนะคะแต่ก็อย่าลืมนะคะลุ่มหลงมากจนเกินไปอย่าลืมกินข้าวกินปลาหรือพักผ่อนบ้างนะคะแต่เหมือนไพ่ก็บอกว่าอยากพักกันแหละเพราะไพ่สีดาบเหมือนกับการที่คุณบางทีบางคนอยากจะพักผ่อนเลยจริงๆเลยก็ได้นะคะ เรียนรู้จากการออกไปร้องขอ ในนี้ก็คือการฟันฝ่านั่นแหละนะคะออกไปหางานทำออกไปหา การเงินการงานความรักอะไรแบบนี้นะคะมีเกณฑ์การได้เดินทางแน่นอนแหละนะคะ ช่วงระยะเวลานี้มาดูด้วยไพ่นิยมมูกันค่ะ มามูกันสถานที่ใดนะคะที่จะทำให้คุณ ชะตาชีวิตของคุณยิ่งดียิ่งขึ้นไปนะคะแล้วแก้ในจุดไหนเราจะดี โง่กุ้ยนะคะขุนพลทวงหนี้ได้ด้วยนี่ทำเสน่ห์นะคะพลังงานของการที่เป็นผู้อุปถัมภ์ช่วยเหลืออาจจะถูกอุปถัมภ์ก็ได้นะคะจะเป็นตัวตนของคุณเองถูกอุปถัมภ์ก็ได้ อาจจะเป็นพลังงานหรือจะเป็นงานที่คุณทำ <laughs> ปล่อยเงินกู้เหรอ <laughs> ทวงหนี้นะ <laughs> หรือว่าบางคนอาจจะเป็นพลังงานของมหาเสน่ห์ในการดึงดูดนะคะ พลังงานแห่งความรักนะคะ True Person นะคะความรักที่มั่นคงรักแท้ซื่อสัตย์แต่บางคนอาจจะเป็นความรักที่แบบ รักเพศเดียวกันน่ะบางคนที่ พูดอย่างนี้ไม่ใช่ว่าอะไรนะคะบางคนก็อาจจะคือเปิดเสรีเรื่องของความรักกันเนาะไม่ได้อะไรหรอกเพียงแต่ว่าบางคนอาจจะเป็นรักเพื่อนเพื่อนที่เพื่อนชายชายด้วยกันหญิงๆแต่เป็นรักในความเป็นเพื่อนน่ะแต่เป็นรักแท้น่ะรักที่ซื่อสัตย์น่ะนะคะไม่ได้รักแบบ ที่หลับนอนด้วยกันอะไรแบบนั้นน่ะนะคะเพื่อนๆจะเป็นแบบเจอแบบนั้นก็ได้หรือจะเป็นความรักที่ซื่อสัตย์เลยก็ได้รักแท้เลยก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นหญิงหญิงชายชายหรือหญิงชายอะไรก็ตามทีคุณจะพบความรักที่ดีนะคะ ความรักก็จะเด่น ความรักกับการเงินนะคะ โอ้โชคลาภก็มาอีกนะคะเทพเจ้าแห่งโชคลาภทั้ง5ก็ขึ้นมานะคะโงโรไฉซิ่งนะคะโชคลาภ ความสมบูรณ์ในเรื่องของทรัพย์สินการดึงดูดพลังงานของโภคทรัพย์ทรัพย์สินเงินทองของมีค่าหลั่งไหลมาในทุกทิศทางเลยที่คุณจะทำนะไม่ว่าคุณเลือกไปในทางใดไม่ว่าคุณทำอะไรก็ตามทีจะได้ซึ่งผลประโยชน์ในโชคลาภบางคนมีเกณฑ์การได้โชคลาภลอยร่วมด้วยนะคะ เนี่ยบางคนก็อาจโชคลาภลอยในที่นี้บางคนอาจจะไปทวงหนี้แล้วได้หนี้นะคะเพื่อนๆ โอ้พญาครุฑนะคะอาจจะเกี่ยวกับงานราชการงานเอกสารกฎหมายแต่ได้รับชัยชนะบินอยู่เหนือคนอื่นเขาอะนะคะ พญาครุฑ โอ้หลวงพ่อทันใจไวๆนี้แหละนะคะคุณจะสมหวังคุณจะสุขสมหวังทุกอย่างเลยสำเร็จโดยพลันสำเร็จโดยเร็วนะคะรวดเร็วและทันใจโดยหลวงพ่อทันใจนี่ใครไปบนบานศาลกล่าวหลวงพ่อทันใจอะไรไว้นะคะไปกราบไหว้สักการะบูชาเลยนะคะ แล้วก็มูกับทุกที่ที่เปิดออกมานะคะเพื่อนๆ โอ้พระศิวะนะคะการปฏิบัติการปฏิวัตินะคะเพื่อนๆการปฏิวัติบททดสอบในสิ่งที่คุณทำบางคนอาจจะเป็นภาวะของการมีอำนาจนั่นแหละนะคะเพื่อนๆการทำสมาธิอย่างแน่วแน่ บางทีทุกสิ่งอาจจะผ่านพ้นไปด้วยการที่คุณเป็นผู้ที่บำเพ็ญเพียรและการปฏิบัติตนนะคะ อาจจะปฏิวัติในเรื่องของงานตนก็ได้ในสิ่งที่อะไรที่ไม่เคยแบบที่ทำงานผิดพลาดหรือว่าอะไรแบบนั้นนะคะหรือจะปฏิวัติวงการงานของคุณไปเลย <laughs> นะคะ สรุปแล้วพลังงานของคุณดีในด้าน ที่คุณจะได้รับเรื่องราวดีๆของขวัญสิ่งที่พิเศษที่คุณจะได้รับในช่วงระยะเวลาที่ดาวพระอาทิตย์ ยกย้ายเข้ามาสู่ในเรือนสุภาน่ะโอ้โหการเงินความรักสองเรื่องนี้ที่แล้วคุณก็แม้ว่ามีปัญหาอุปสรรคคุณได้รับชัยชนะและอยู่เหนือคนอื่นอยู่ดีนะคะโชคลาภมาจาก การเงินมาจากการงานงานหลักงานเสริมมาจากโชคลาภลอยด้วยนะคะเพื่อนๆค่อนข้างที่จะดีและบางคนก็อาจจะมีโชคลาภจากบุคคลอันเป็นที่รักร่วมด้วยก็ได้นะคะหรือว่ามีคู่รักก็ได้อะไรแบบนั้นก็ได้นะคะแต่แน่นอนผ่านทุกอย่างใครอยากได้อะไรออกไปร้องขอออกไปฟันฝ่าให้ได้มาในสิ่งที่คุณต้องการแล้วคุณจะได้อย่างแน่นอนนะคะ ก็ไม่ใช่ง่ายก็เหนื่อยหน่อยนั่นแหละนะคะเพื่อนๆก็คือภาวะของการที่คุณจะต้องออกไปเผชิญไปฟันฝ่าให้ได้มาแล้วก็ออกไปร้องขอ นะคะไปด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยความเมตตาแล้วคุณก็จะได้ความเมตตากลับมาเช่นเดียวกันเป็นเช่นนั้นแหละนะคะเป็นเรื่องธรรมดา นะคะเนี่ยเรียนรู้จากการที่จะปฏิบัติตัวปฏิบัติตน สรุปแล้วว่าที่คุณจะไปมูมีสถานที่ใดแล้วจะทำให้คุณรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปก็คือ โง่กุ้ยนะคะ โงกุ้ยชูเออร์เซนนะคะโงโลชัยซิ่งนะคะเทพเจ้าโชคลาภทั้ง5นะคะพญาครุฑหลวงพ่อทันใจนี้แม่หมอรู้จักนะคะอยู่ที่เชียงใหม่นะคะแม่หมอเคยไป มีโอกาสก็อยากจะไปอยู่นะคะหลวงพ่อทันใจแล้วก็พระศิวะนะคะโอเคนะคะเด่นๆเรื่องของการงานสำเร็จการเงินมาโชคลาภมาความรักมานะคะจึงน้อมรับเอาไปพลังงานดีๆเหล่านี้ก็สมควรแล้วที่ดาวพระอาทิตย์เขาส่องแสงสว่างนำทางทำให้คุณเฉิดฉายแล้วก็มีแต่เรื่องราวดีๆที่จะมาเข้ามาเซอร์ไพรส์คุณในช่วงระยะเวลาที่ดาวพระอาทิตย์ยกเข้าสู่ในเรือนสุภาน่ะว้ายนะคะความร่ำรวยเอาไปเลยนะคะราชาโชคก็มาและเก้าเหรียญน่ะนะคะความกินดีอยู่ดีมั่งมีสีสุขรุ่งเรืองทุกอย่าง นะคะช่วงเวลานี้มีเกณฑ์การให้เดินทางด้วยนะคะวันนี้แม่หมอไปก่อนนะคะแม่หมอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอเช่นเดียวกันนะคะคลิปนี้อาจจะไม่ยาวเท่าไหร่เพราะว่าไม่มีพลังของ toxic เลย <laughs> มีน้อยมากนะเพื่อนนั่นแหละมีบ้างแต่ไม่ได้เยอะนะคะ โอเคนะคะวันนี้ก็ขอให้เพื่อนชาวลัคนาราศีพิจิกหรือชาวราศีพิจิกสุขกายสบายใจรุ่งเรืองร่ำรวยนะคะคิดหวังสิ่งใดขอให้สุขสมหวังกันทุกคนนะคะสมปรารถนาทุกประการวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะเพื่อนๆขอบคุณนะคะบ๊ายบายค่ะสู้ๆนะคะบ๊ายบายค่ะ